มีบางอย่าง บุกเข้าบ้านนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเป็นอะไรนะครับ เนี่ย มันมาจากไหน โอ้โหมันมาจากตรงนู้นนะครับ ดูมันบุกเข้ามากัน นี่นะครับบุกเข้ามา เป็นเส้นทางเลย แต่มีสิ่งหนึ่ง มันไม่ได้บุกธรรมดาครับมันบุกยึด มันบุกยึดจักรยาน เอาแล้ว พี่น้องคิดว่ายังไง นะดูนะมันยึดจริงๆนะนี่นี่ดูดูการรัดของมันยัง ผมไม่ได้เอามารัดมันนะครับนี่ ดู นี่รัด โอ้โห มันยึดจักรยานแล้ว เอาไงดีครับ ให้มันบึกให้มันให้มันยึดต่อดีกว่า ไหม จะได้ดูว่ามันจะไปยังไงถึงไหน ตกลงให้มันยึดต่อหรือจะ ไล่มันไป เอาบอกมา ดูว้าว ผักบุ้งเยอะเลยเอ้ยไม่ใช่ผักตำลึง ดูสิ อ้าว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 มีผู้บุกรุก มันไปหาจักรยานครับน้อง ด้านนี้ก็มี นี่ นี่มีต้นหนึ่งขึ้นไหม นี่ภาคสองนะครับนี่โอ้โหรัดแน่น รัดแน่น นี่ครับกำลังจะขึ้นจักรยานแล้วครับ เห็นไหม โอ้ ดูมือมัน เนี่ยมันเก่งมากเลยมันทำไงวะ เห็นไหมนี่มันกำลังจะ เหมือนเหมือนจะมาปั่นจักรยานนะดูท่าทางแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นมาบนเบาะนี้ได้ก็น่าจะปั่นแล้ว เอาดิมันจะไปยังไงกันแน่